มาอยู่ตัวพุ่น มามาเก็บมาเก็บพายากตำบักทั่ว ข้างไม้ได้พี่น้องนี่กำลังเลยพุ่น ว้าจะได้เป็นหมากซ้ำนี่ หักลงแป๊บเดียววันโอ้ยตัวสิตน พี่น้องมันดอกบักฮุงแต่บักฮุงโลน แต่เสียดายอีหลี โอ้ยพี่น้อง เป็นน่ะ เสียดายเนาะ ปลูกเพื่อ สวยงาม จุ่มจุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม ดอกผักดอกแหน่หลายเนี่ย อืมเห็นนะ พี่น้องเบิ่งละสวยสวยฮะ หอมเนาะ หอมพร้อมเด้ดอกบักฮุงนะ หอมดี เพิ่นจะเอาเอาขึ้นมาสิย่างบ่ฮู้ ถ้าเอาขึ้นบ่รู้ว่าสิย่างบ่เห็นบ่ สวยงามสวยบ่ งามเนาะ มาอยู่ตัวพุ่น มามาเก็บมาเก็บพายากตำบักทั่ว ข้างไม้ได้พี่น้องนี่กำลังเลยพุ่น ว้าโอ้ย น่าเสียดายคัก ต่างเบิ่ง สวยสวย หอมเนาะ หอมพร้อมเด้ดอกบักฮุงนะ หอมดี อายเฮ้ยใหญ่ยำยางเลย ทั่ว ดกคักหลายพุ่นอ่ะ มันก็มาปิดไปขายเนาะ โอ้ยมาได้มาได้พอดีสิมาบักฮุง ก็ได้พี่น้องเบิ่งแหน่ มาเคียบมาเคียบ ไม่ยำได้บ่สุกจ้าเทียมเขียบไหม บ่ได้บ่ได้กินเลย บ่หมานสวยบ่ งามเนาะ ดกคักหลายพุ่นอ่ะ มันก็มาปิดไปขายเนาะ โอ้ยมาได้มาได้พอดีสิมาบักฮุง ก็ได้พี่น้องเบิ่งแหน่ ดกคักดกแหน่หลายเนี่ย อืมเห็นนะ พี่น้องเบิ่งแหน่เห็นนะ เห็นบ่โอ้ โอ้ยตัวสิโตนศาสตร์ ดกคักหลายพุ่นอ่ะ มันก็มาปิดไปขายเนาะ โอ้ยมาได้มาได้พอดีสิมาบักฮุง ก็ได้พี่น้องเบิ่งแหน่ สุกสุก สุกสุกจังหน่อยก็บ่มีนะพี่น้องเนาะ มักทั่วมักทั่วมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ตัวที่ตัวที่ได้คัก มักทั่วมักทั่วมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ตัวที่ตัวที่ได้คัก หล่นลง ฝนตกหลาย มันหนักมาก บ่ปิดเอาจะเทื่อหลาย มาเคียบมาเคียบ ไม่ยำได้บ่สุกจ้าเทียมเขียบไหม บ่ได้บ่ได้กินเลย บ่หมาน นั่นนี่ โอ้ย บ่ได้เลย ร่างกายกำลังต้องการความหวานอยู่ เอาบ่ได้เลยหน่อยสุก หมักทั่วหมักทั่วหมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องว่าเบิ่งพี่น้อง ตัวที่ตัวที่ได้ค่ะ อันนี้คือหมักเขียบ หล่นลง ฝนตกหลาย มันหนักมาก บ่ปิดเอาจะเทื่อหลาย สุกสุก สุกสุกจังหน่อยกับบ่มีนะพี่น้องเนาะ บ่มานนั่นนี่เป็นไงนี่ ไก่ได้นี่พี่น้องเนาะ ไก่สุกก็ได้เนาะนี่ ก็จะเอ็นแบบ น้ำน้ำก็สิล้นละ สวยสวย หอมเนาะ หอมพร้อมเด้ดอกบักฮุงนะ หอมดี ทั่วหมักทั่วหมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องว่าเบิ่งพี่น้อง ตัวที่ตัวที่ได้ค่ะ เพิ่นจะเอาเอาขึ้นมาสิย่างบ่ฮู้ ถ้าเอาขึ้นบ่รู้ว่าสิย่างบ่เห็นบ่ สวยมาอยู่ตัวเพิ่น มามาเก็บมาเก็บพายอยากตำบักทั่ว ข้างไม้ได้พี่น้องนี่กำลังเลยเพิ่น ว้า พี่น้องบ่บักทั่ว หาพายบักทั่วนั่นมันนี่แหละเนาะบ่ได้ไปไสแม่ เอ้ย เอาบักทั่วยั่วๆสวยบ่ งามเนาะ สวยงาม จุ่มจุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม นั่นนี่ โอ้ย มาได้เลย สุกสุก สุกสุกจังหน่อยกับบ่มีนะพี่น้องเนาะ น้ำน้ำก็สิล้นละ สวยบ่ งามเนาะ อันนี้คือมะเขียบ พี่น้องบ่มักทั่ว หาพายบักทั่วนั่นมันนี่แหละเนาะบ่ได้ไปไสแม่ เอ้ย อาบักทั่วยั่วๆเขียบตาตี เอาสุกก็ได้นี่ เขียบบักเขียบตาตีที่บ้านก็เอิ้นบักเขียบตาตี สวยงาม จุ่มจุ่ม ดอกจุ่มจุ่ม สุกสุก สุกสุกจังเลยกับบ่มีนะพี่น้องเนาะ ดอกคากหลายพุ่นน่ะ มันก็มาปิดไปขายเนาะนะ โอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาบักฮุง ก็ได้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ย เราสิได้คัก ต่างเบิ่ง บ่มานนั่นนี่เป็นไดนี่ ไก่ได้นี่พี่น้องเนาะ ไก่สุกก็ได้เนาะนี่ ก็จะเอิ้นบัก ทั่วมักทั่วมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ตอนที่ตอนที่ได้คักที่แต่บักฮงโลน แต่สิได้อีหลี อุ้ยพี่น้อง เป็นน่ะ เราเสียดายเนาะ ปลูกคือดกคักดกแหน่หลายเนี่ย อือเห็นนะ พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือมะเขียบ ดกคักดกแหน่หลายเนี่ย อือเห็นนะ พี่น้องเบิ่ง น้ำน้ำก็สิล้นละ มาอยู่ตัวพุ่น มามาเก็บมาเก็บไปอยากตำบักทั่ว ข้างไม้ได้พี่น้องนี่กำลังเลยพุ่น ว้า บ่มานนั่นนี่เป็นไดนี่ ไก่ได้นี่พี่น้องเนาะ ไก่สุกก็ได้เนาะนี่ ก็จะเอิ้นบักอุ้ย เราสิได้คัก ต่างเบิ่ง โลนลง ฝนตกหลาย มันหนักมาก บ่ปิดเอาจะเทื่อหลาย พี่น้องบ่มักทั่ว หาพายบักทั่วนั่นมันนี่แหละเนาะบ่ได้ไปไสแม่ เอ้ย อาบักทั่วยั่วๆสวยๆ หอมเนาะ หอมพร้อมเด้ดอกบักฮุงน่ะ หอมดี นี่นี่ โอ้ย มาได้เลยอายเฮ้ยหน่อยยำยางเลย ทั่ว น้ำน้ำก็สิล้นละ ทั่วหมักทั่วหมักทั่วอุ้ย พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ตอนที่ตอนที่ได้คัก ดกคักดกแน่หลายเนี่ย อือเห็นนะ พี่น้องเบิ่ง นี่นี่ โอ้ย มาได้เลย